ผู้หญิงจะมีโอกาสเป็นเข่าเสื่อมมากกว่าผู้ชายได้ถึง 3 เท่าเลย 3 เท่าเลย มีปัจจัยเสี่ยงหลาย ๆ อย่างหนึ่งเลยก็คืออายุครับ ถ้าอายุยิ่งมากเขาก็ยิ่งเสื่อม การศึกษาบอกว่าอายุมากกว่า 60 ปีขึ้นไป เขาก็จะยิ่งเสื่อมมากขึ้น 2 ก็คือน้ำหนัก น้ำหนักเนี่ยถ้า BMI มากกว่า 30 โอกาสเป็นโรคข้อเข่าเสื่อมเนี่ยมากกว่าคนปกติ 2-3 เท่า 3 ก็คือเพศครับ ผู้หญิงมีโอกาสเป็นโรคเข่าเสื่อมมากกว่าผู้ชาย 2-3 เท่าเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็มักจะเห็นคนไข้ที่เป็นโรคเข่าเสื่อมเนี่ยก็คือสตรีที่อายุมากๆ แล้วก็มีน้ำหนักเยอะๆ 4 ก็คือกรรมพันธุ์ครับ การศึกษาบอกว่าถ้ามีพ่อแม่เป็นข้อเข่าเสื่อม มีโอกาสที่ลูกจะมีข้อเข่าเสื่อมตอนอายุเยอะได้ 5 กิจกรรมที่ทำครับ ถ้าเป็นคนที่ชอบทำกิจกรรมเช่น นั่งยองๆ หรือว่าคุกเข่าบ่อยๆ คนแก่ที่บ้านอาจจะชอบไหว้พระนั่งไหว้พระคุกเข่าไหว้พระอย่างเงี้ยครับ ก็จะเพิ่มความเสี่ยงในการเป็นโรคข้อเข่าเสื่อมได้ สุดท้ายเลยก็คือคนที่เคยมีอุบัติเหตุที่ข้อเข่าครับ เช่นเคยกระดูกหัก หมอนรองกระดูกฉีก หรือว่าเข่าเคยล้มกระแทก แบบนี้ก็จะทำให้ข้อเข่าเสื่อมได้ก่อนวัยอันควรได้ครับ ประมาณนี้ครับผม